ครับผม วันนี้มาทำหมี่กะทิกันครับผม นะครับ วิธีทำก็ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ วันนี้มีเวลา ไม่มากนะครับ ก็เลย ถ่ายทำให้ดูแค่นี้นะครับ นี่ครับผม เป็นหมี่กะทิที่หอมๆนะครับ กะทิ มันๆนะครับ ท่านใดที่ชอบหมี่กะทิ บอกเลยว่า รสเข้มข้นนะครับ ทำเองทานเองที่บ้านก็ได้นะครับผม หมี่กะทิ เนี่ยครับ บอกเลยว่าอร่อยนะครับ อร่อยลองทำทานดูนะครับ ไม่ยากนะครับ หมี่กะทิ นะครับ ทุกท่านก็ ทำได้อยู่แล้วเนาะ หมี่กะทินะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสดีๆ เราก็จะมาทำวิธีให้ดูนะครับ ใบใส่กระเป๋าปรุงกันเลยเนาะ นี่ครับ โอ้โห บอกเลยนะครับ เครื่องมันก็มี ใบชะพูนะครับ หัวปีถั่ว อ่า แล้วก็ เป็นเส้นเล็ก ลวกนะครับ เส้นเล็กลวก ครับ แล้วก็ท่านใดที่ชอบบะหมี่ก็ได้นะครับผม บะหมี่ลวกหรือเส้นเล็กลวก ตามชอบเลยนะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ครับ หมี่กะทิครับผม ขอบพระคุณมากๆที่รับชม สวัสดีครับผม